สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สิจะแบบถ่ายท่านี่เลยบ่
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
เตรียมโตเลย
นี่กับข้าวเฮาพี่น้อง มีต้มแซ่บ แกงปลาหลาด
ครับ
ปิ้งซี้น ลาบซี้น แล้วก็ เดี๋ยวก่อนเด้อ ไข่เจียว แล้วก็ข้าวผัด อ้าว
สบายดีป้าลุง
โดย กิน กินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ไอ้โน่เฮ็ดให้แล้ว ออกมาเป็นพวงเลย เสื้อผ้า
แล้วก็มีแหนมพร้อมเนาะ
เบิดไอ้โน่ลาบ ลาบซี้น
นี่
บ่ลาบ ลาบตัวมัน เอ้ย บ่มีหยังดอกโน่เอ้ย
สีสัน
เดี๋ยว
เอาข้าวผัดมา เอาผัดก่อนไหม ข้าวผัดก่อน
บ่ เอาเลยลุง เอาเลย
เอาอ่ะ เอาเยอะ มา เอาลงมา โอ้ ใจยังหิวอ่ะเว้ย
มาเด้อพี่น้อง ข้าวจะทับมังกร
เอาบ่ลูก ซอสนะลูก
ปิ้งหมูหรือปิ้งซี้น
เนื้อป่ะ เมนูเนื้อ กินแซ่บกินเด้อ พี่น้องกินเยอะนะ แต่ว่าหมดแรงนะ หมาเนาะ
มันกินแล้วนี่พาลงหมดเลยนี่
ใช่
ยังมันหมดแล้ว
ไม่ได้นะ เหนื่อยแล้วก็หยุด
บ่มีการพักผ่อนนะ กินแล้วมันไปหมดแล้ว เออ
ไปนี่สิไปซื้อยาได้ไหม
เออ
หาดอกคง
ไป เวลามีแรง ทำธุระให้มันเสร็จ จะไปทำไมสโน่
ซื้อยา
นั่นแหละ โอ้ ใบใหญ่
เดี๋ยวมันสิบ่มีแฮงกินอันน้ำต้มนะบ่ซิน
นี่ของแพงสโน่ เคยกินไหม เนี่ย
ปลาดุก
ปลาหลาดไม่ใช่หรอ
เห็นบ่
แพงนะนี่
ปลาหลาดบ่
ครับ
ปลากระทิงเนาะ
ปลากระทิงหากินยากนะ
โอ้ หายากเด้อ
ครับ
หลายของบ่ได้หนูยังกิน อ๋อ รู้จักเหรอ มันคล้ายๆคือปลารสนี่
มันตัวมันใหญ่กว่า
โตเลยเอิ้นปลาหลาด
อืม ทำอะไรมันลั่นอะตับตับเลย
โอ้ยฝนตกแบบเดียวทางกะสีดี
คนไทยป่ะ
มันคือดีแนวเหนียวฝนตกแบบเดียว แต่เก่าลังกะสีดีก่อน
จัง น้อยฝนสิมาอีก
อืม นี่แค่รอบแรกนะเนี่ย มันมีรอบสองให้มาผ่านนะ
ว่ากันนังกะสีดีมีฝนสิตก
มาแล้ว
แห้งแล้ว
ฝนตกแล้วแดดออกเลยเนี่ย อืมมันลั่นดีแท้ อืม
อืม
ขนาดพี่น้อง ข่าวมีแต่แนวแซ่บ
กินตามสบายเลย
บอกเด้อเขาเหนียวเขาเหนียว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเพียแบบนี้ลงโค้งมันเลยนี่
เดี๋ยวแต่มันบ่มีดีจัง
โอ้ยมีบีแห่งคมเลยบ่กินน้ำแล้วบ่าเอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวนี่นะ
มันคมมันยังคัก
น้องเหรอ
คมนี่เช่าเลยเฮา
เราก็มักคือกัน
จากทอยเลยได้เฮานี่คม
ไป
แบบพอดีพอดีนะเนาะ
อืม คมนี่ทอยยาวๆเลย
หอนมาเลยเลย
ต้องเอาแบบอะไรนะซอยจุ
ใช่
แจ่วเพี้ยบอกเขาบังเขากินกันนะ
ใช่ซอยจุเจียวเพีย คักติดต้นขาง่วงใหม่ๆแล้วเราบอกกินเนาะเนื้อมันเนาะ
ชอบอยู่แล้ว คาโคงบอก
ไม่
อืม
ใช่ไส้อ่อนมันอะอร่อย
อืม
บำรุงครับ บำรุงไข่
เนื้อมันจะแดง
อืม
ๆมันต้องเอาแบบสดๆเลยมันถึงจะอร่อย
นั่งเลย
ครับกินแล้วเมื่อวานกินแล้วเมื่อวาน
นั่งไป เออ มันไก่บันไดนะออม
อันนี้ข้าวผัดแหนมก็อร่อยนะ
สุดยอดแล้ว
อืมข้าวผัดเนี่ยใส่เนี่ยใส่แหนมด้วย เยอะอยู่โน่นทำไม่ได้
เสียแต่บ่มีพัดน้อยเนาะมื้อ
เอ๊ะเดี๋ยว
น้อยน้อย
แม่นบ่บ่มีพัดหรือบ่น้อย
อันนี้เราก็บ่ฮู้เลย ว่าผู้ใดเป็นคนเป็นเชฟกระทะเหล็ก
ลุงมีบ่
เรียกเข้าไปแล้ว
เพราะว่าเรา
ลุงมีเลยพัด
ก็บ่ฮู้คือกัน ลุงมีเพิ่นกินข้าวแล้วบ่
ยังไม่ได้กินหรือมั้ง
ละเมอเลย
มาแล้วเมื่อแล้วบ่ ว่าได้แบ่งเอาแล้ว ตกพอดินก็บ่หลายจ้ะ
ตกบ่หลายยิงก็บ่หลาย
บ่หลายดินก็เฮาบ่หลาย
ตกเสร็จยิ่งจะร้อนเลยทีเนี้ย
อืม
โอเคบังเอิญมาด้วยไม่ใช่เขาแบ่งไปแล้วเปล่า
ป้าก็มาบ่
เขามันอยู่เขามันอยู่ให้หน้านี่ปวดหัวนะตกนะ
เห็นบ่าวว่าเจ๊ก็มา
อืม
ช่วยทำกินทำนี่ต้มนี่แหละทำกับข้าว
นุสดนุเจ้า
อืม
เจ้ามึงสิสดอีหลีซะดอก
อืมเขาเหอะเลย
ก็ผมยังนะมันบ่ได้เผ็ด
นี่บางกะปิก็ยังมีเนี่ยเผ็ดๆเนี่ย มันถ้าไม่ได้กินเผ็ดมันไม่อยู่ตัวหรอก
โอ้
กินเผ็ดมันต้องกินเพ้อนะบ่สิ ยอมรับว่ากินเพ้อนี่เผ็ดอีหลีเฮานะ
กินบ่ค่อยได้เนาะ
อืม
บ่พริกนี่นะบ่พริกมันเผ็ดนี่นะใส่พี่ได้เฮาใส่นะ
เนื้อลูกโดดเนาะ
อืมเห็ดไหม
อืม อ้าว
เผ็ดมื้อ
อืมเห็ดรส
ถ้าใครไม่เคยกินเผ็ดแต่กินไปในแสบท้องเลยนะ
อืม
อันตรายนะ
อืม
ปวดท้อง กินเผ็ดมากก็ไม่ดี
ทางกรุงเทพบ่ได้
มันกัดกระเพาะกลายเป็นกระเพาะ
บ่ดีเด้อ
กัดกระเพาะกลายเป็นกระเพาะรั่วนะ
อืมเขาบอกให้กินบ่ดี
อันตรายครับผมถ้ากินกันแต่พอดี
อืม
เขาบอกว่า
แต่ว่าตอนนี้ปากเปื่อยบ่อยากกินปานใด
อืม
ปากเปื่อยลงเล็บโอ้ย อันตรายเด้อคันนั้น
อืม
ไปฉีดยานะ
บ่ฉีดยาบ่ได้แล้วบ่
อืม
ปากเปื่อยเล็บเปื่อยสำงวดเด้ ปากเท้าเปื่อยมาเจ้า
ทักปากมา
นี่ปากเริ่มเปื่อยแล้วดูนะ
เอาจะแหล่มาฉีดได้ขนาดนั้น
อืมเนี่ยเป็นโรคอะไรปากเท้าเปื่อยครับ
เออปากเปื่อยลงเล็บ
ใช่แล้ว
แบบมันคล้ายๆเขาเวทปากนะบ่สิ
เห็ดปากไง
ปากเปื่อยแล้วไง
อืม
ปากอันปากเวอร์บ่
เขาฉีดให้ปากโป้บ่
อืม
มันจังหล่อเฮ้ย
อืมปากนกกระจิบนกกระจอกอะไรนั่นน่ะ ที่เขาทำน่ะ
บ่บ่ซินแต่เก่าเขาเป็นบ่ได้โปรเมื่อกี้เขาไปซักยาพอดีไข้มันไปกินยา
อืม
มันอักเสบ
โป
ตรงนั้นมันก็เท้า
อืม
เอาข้าวเหนียวบ่
นี่ครับเจ้าก็มี
ข้าวผัดก็ย่างอยู่แต่ว่า
ครับแล้ว
เลย เบิ่งโลด
เอาเลย
มึงสิเศร้าหรือเศร้าเด้อกูยันขอดมึงหนังเศร้าคักเด้อ
อย่าให้อ่ะ
กินให้อิ่มพี่โน่จะได้มีแรง
ดู
ในใจอะนะครับมันกัดขานะเพราะอย่าเกี่ยวกัดออก
อืม
ในใจเลย
มันจะอักเสบเลย
หลาย
ของกินเราเยอะไม่ต้องกลัว
ยาเหลือแค่อันจักท่าน อยู่นี่ยังบ่จัก
เราเอ้ยเด้
ล้างรถ
สงสัย
หาผัวบ่จัก
สงสัยสิอาบน้ำ
เอาไปล้างรถหมดแล้ว
รักไม่เห็นเราขี่รถเสลงไปแล้วมาแล้วบ่สิ
เราไปล้างรถ
อยู่ในช่องหมดแล้วเราไปอาบน้ำเราถึง
อ๋อ เตรียมตัวป่ะ
ออกงาน
เตรียมตัว
งาน
งานเลี้ยง
อยากได้เฮาก็ได้
เขาสิเอามึงไปเลี้ยง
หยุดแล้ว
เอาเขาอยู่ผูกคอมึงเห็นคืองัวเนี่ยใส่เสื้อ
หรือว่าอะไรไง
งาจับขามึงตาย
จะไปนำเขาป่ะโตโน่เขาว่าไปอะไรงานแจกว่ะ จักอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลุงน่ะต้มแซ่บนะยังอยู่เลยเนาะ
ครับนี่ก็พอแล้วผมสองจานแล้วอยู่ตัวแล้ว
ลอง ดู
ข้าวสองจานแล้ว มันข้าวไม่เอาอีก
อยากจังคืนมากินไหมเนาะ
คือมึงไปนำบ่สิเนี่ย
พลุงพลังซื้อเราอยากซื้อก็ได้ เอาไปหาตัวซื้อตัวซื้อไปเลยแล้ว เอาบ่ได้ซื้อแล้ว อยากไปซื้อต้องไปรถเฮ้ย เอา
ซาเล้งจอดซาเล้งจอดไว้ไหนเนี่ย
เบิดบ่
เขาเจ้าสิเอาซาเล้งไป
ฮะ
เขาเจ้าสิเอาซาเล้งไปลุง
อ๋อนึกว่าจะเอารถใหญ่ไป
เอาเรื่องไปแบบ
ได้ยินบ่
เอารถเข็นก็ต้อง
เลยเราจะเอาสลิงไป
เอารถเข็นๆเอาก็ได้
รถเข็นก็อยู่ข้างล่างเนี่ย
เค้นอย่าง
เป็นกะ
กล้าดิ อ๋อ
ขาขับรถจักรลงไปเอารถเข็นขึ้นมา
เดี๋ยวถึงจอดอยู่
ได้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบ
ครับ
คุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี